หลังจากนายแพทย์กิตไทยธนสมบัติกุล อาจารย์ประจำศูนย์ระบาดวิทยาคลินิก และสถิติศาสตร์คลินิก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อายุ ยี่สิบแปด ปี ป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย พร้อมเปิดเพจสู้ดีวะ เล่าเรื่องราวชีวิตของตนเอง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน ล่าสุด พันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติ สารวัตรสอบสวน กองบังคับการ สาม กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเล่าเรื่องราวการป่วยเป็นมะเร็ง เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับผู้อื่น ระบุเป็นตำรวจทำงานหนัก พักผ่อนน้อย และชอบออกกำลังกาย แต่เมื่อวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จู่ๆปวดแขนขวา และมีอาการบวมที่ต้นคอ ทำให้ไปหาหมอ เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจ พบว่าป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลาม ทั้งนี้โชคดีที่ตั้งสติได้ไม่ท้อ หาทางแก้ไข การรักษาคือทั้งคีโมและการฉายรังสี พบว่ามีการฉายรังสีครบทั้ง สามสิบสาม ครั้ง คอมีอาการไหม้ แต่ตอนนี้วิ่งไม่ได้เหนื่อยหอบ แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี หมอเอาชิ้นเนื้อที่เคยเจาะไว้ไปตรวจ พร้อมกับแจ้งว่ามียาพุ่งเป้าที่จะกดเซลล์ร้ายให้สงบ แล้วใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ กินยาตลอดชีวิตจนกว่าจะดื้อยา เมื่อลองยาตัวนี้แล้วรู้สึกดีขึ้น เพลียน้อยลง เริ่มออกกำลังกายได้มากขึ้น ทั้งนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำอวยพร มันช่วยได้ และฝากถึงทุกคน ชีวิตไม่แน่นอน แต่หากขึ้นแล้วต้องตั้งสติ และสิ่งที่อยากบอกกาดอกจันไว้ร้อยดวง คือคำว่าใจ ใจต้องได้ ยาจะดีแค่ไหน แต่ถ้าใจไม่ได้ ยามันก็จะไม่ได้ผล